ชั่ววินาที คนรักเคยมีก็ทำเมินมางรักจึงต้องร้างห่างไกล น้ำพึ่งที่ว่ามาขาดเป็นคน รักเราไม่สมดังใจพ่อคนทูลหัว หัวใจร้ายเขามาสลัด คิดตัดใจทิ้งเราร้องไห้ไม่เลี้ยวแล มันเวรกรรมนำพาน้ำตาริน ไรแผ่นดินต้องมาสิ้นหวังเลี้ยวแรงกำลังอ่อนแอรักที่ห่างหายมาหายห่างหายตอนนั้นกลับบ้านไม่แลหัวใจเป็นทุกข์ถูกรังเกียจใจของฉันเด็ดเดี่ยวไม่เลี้ยวแลคงเหลือเพียงแค่ความทรงจำ
น้อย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 จ้าน้อยผวยน้อยจ้าน้อยผวยน้อยจ้าน้อย
เห็นจะห่วงเราไม่
แขกเยอะ
ผวยน้อยชาบอะชาบชาบชาบผวยจับผวยน้อยจ้าชาบจ้าน้อยผวยจับผวยน้อยชาบ
แขกเหลือเยอะแยะมากมายเลยโอ้โหเชิญ
เล่นกับใคร
ชาบจ้า
เชิญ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 
เล่นกับใคร
อ่าเคยเขากลับบ้านกันหมดเลยเนี่ยหาบริเกกูเล่นคนกลับบ้านกันมาถึงเวลาเขาไป
เชิญเลยค่ะเชิญเชิญเชิญ
เอาไปลอยกระทงเอาไปลอยกระทงกัน
ไปลอยกระทงลอยกระทวยกันหมดแล้ว
เอาเอา เที่ยงคืนของเรา
อ้าวฝ่าบาทมาด้วยเหรอเพคะโอ้ยเชิญไปค่ะเชิญไปค่ะ เชิญไปคะเชิญไปคะโอเคมาด้วยเหรอเพคะโอ้ยเจ็ดเพคะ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 
โอ้โหตูด
ว้าวชอบนะอีกอง
ไอ้ตูดตูดที่ตูดโอ้ยโอ้ยหลวงพี่
เฮ้ย
อะไร
กูได้ฟรีๆแล้วที
กูรู้สึกได้เลย
อาบัติแล้วเนี่ย
เหี้ยเอาตูดมาหาพระ
อ้าว
แล้วมึงห้ามกูได้เหรอ แต่กูน่ะปลอดภัย
หลวงเพื่อน
พระฮะอะไรวะอะไรวะ
หลวงพี่
หลวงพี่
ที่เรียกผิดเรียกเรียกหลวงเพื่อน
เองน่ะ โชคดีแล้ว
ทำไมเจ้าคะ
พระเนี่ยเขาไม่นุ่งกางเกงใน พอดีสองสามวันที่กูป่วย
เธอเป็นอะไร
นางพยาบาลบอกอนุญาตให้หลวงพ่อใส่แพมเพิร์สมา เมื่อกี้ที่ตุงตุงๆนะแพมเพิร์ส
อ๋อแพมเพิร์สเหรอเจ้าคะ
มึงคิดว่าเป็นไข่พระเหรอ
หรือก็เป็นไส้เลือด
ไม่ได้เป็นไส้เลื่อนไอ้คนนั้นเป็นไส้เลื่อนลูกมึงไอ้บูมมันเป็นไส้เลื่อน
อ๋อ อ๋อมามาเป็น
นี่เป็นพระเป็นพระ
เอาเป็น คุณพระช่วย นี่หน้าไปโดนอะไรมาเจ้าคะเนี่ยทำไมหน้าขาวอย่างเงี้ย
ตกขาว
ฮะ
ตกกะขาว
ไม่นะ
แก่ต้องตกกะขาว
ใช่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 
อ๋อตกกลักขาวกลักก็พูดให้หมดที่เจ้าค่ะอย่าพูดแบบนี้
เฮ้ยลิเกเริ่มไปกินข้าวที่ไหนเปล่าวะ
อ่ะถามพี่
ถ้ามาแล้วก็นิมนต์เลยเจ้าค่ะนิมนต์เชิญข้างในเลยเจ้าค่ะ
หิว
นิมนต์พระมาไปเข้าหญิงพระมาพระมา
หิวชิบหายเลยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยฉันหลวงพี่เดี๋ยวค่อยฉันอ้าวอ้าวหลวงพี่นั่งนั่ง
นิมนต์เจ้าค่ะนิมนต์นิมนต์
นั่งนั่งนั่ง
โอ้ยกูไปแล้วตำรวจมา
นั่งให้เรียบร้อยเลยไปไหน
เอาเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่ตำรวจ
จะหนีทำไมเนี่ย
ตำรวจก็ลงพัก
เห็นเจ้าหน้าที่ไม่ได้เลย
นี่แกต้องทำความผิดอะไรมาแน่นอน
เออ
ไอ้เดินหนีจริงๆเนี่ย
เอาไปเลย
ลักษณะจะพาผู้เยาว์มาเนี่ย
กูหาที่เยี่ยวไม่ได้
เปล่า นี่
ปวดท้องเยี่ยวมากเลยเนี่ย
ออกกูนอกระบบ
ปวดท้องเยี่ยว
กลัวตำรวจนี่ถ้ากลัวตำรวจมานี่
ปวดท้องเยี่ยว
มานี่
อ่านี่จะให้ให้พระไปอยู่ที่ไหนล่ะเฮ้ย
อ้าวก็นี่มันมาเพคะลงมาก่อนลงมาก่อน
เออ
โยมลงไปก่อน
เออ
องค์หญิงลงมาก่อนให้
เอ
พระ
พระนั่ง
อ
ต้องนั่งข้างบน
ข้างบน
โยมลงไป get out
เออเด็ดเอา
get out ออกไป
พระตาดีซะด้วยเก็บอะไรไปแล้ว
ลงไปไอ้ชุดเหลืออะไรวะเอาไปครับ
นิมนต์ เด็ดข้างล่างเพคะ
ทุกคนว่าวิวแล้วใช่ไหม
พระจะได้ตรวจตัว
อ่า เจ้าภาพจ๋า อ่าหลวงพ่ออยู่ชั้นสองได้ไหมคะ
เจ้าค่ะ อ๋อได้เจ้าค่ะ อยู่ชั้นไหนก็ได้เจ้าค่ะ
กูเสียวหัวข่าวเฮียโสงพันลงมาหน่อยวะเฮ้ย
อาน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 ะชั้นนี้ก็ได้เจ้าค่ะ
โอ้เวรกรรมชีวิตสมัยก่อนกูเล่นเด็กลิเกกูไม่เคยเจอโรงใหญ่ ๆ อย่างนี้หรอกโรงก็เล็กเตียงก็พอดีพอดียิบหายวิ่งตะโหค่ำละสองกิโลกว่าแล้ว
เจ้าค่ะ คุณ
อ่าพระมาแล้วไม่มีอะไรมาถวายเหรอ
ฮะ
ไม่มีอะไรมาถวายเหรอ
มัมมัม
อยากจะฉันก่อนจะฉันก่อน
เธอก็ไม่ได้เชิญตามกินน้ำจีนมาจะจะหาเลยเหรอเจ้าค่ะ
อุ้ย
อ้าวแล้วมายัดหาแล้วจะเอาแรงที่ไหนมาสวดล่ะเหรอ
ใช่ใช่โยม
มึงก็พูดไปอย่างนั้นน่ะ
เขาให้แล้วเขาให้ใช่ไหม
โอ
มาจ้ริงๆเลย มายังไม่ได้สวดเลย เรียกหาข้าวแล้ว โอ้โห
อย่าขัดใจเข้ามาให้ศีลให้พรเรา
อืม
อันนี้เจ้าค่ะ
จัดไปเต็มที่
เอาเข้ากล่องมาให้เหรอ
เข้ากล่องเจ้าค่ะ
เอะดูเหมือนกับใครเหยียบต้องตีนเหยียบลงไปนะเนี่ย
ไม่มีเจ้าค่ะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลย
นะ กูกูเห็นว่าเข้ากล่องเนี่ยมันวางทางเข้าทางออกที่เกส้นตีนเหยียบรอยตีนแล้วกูจะกินยัง
มันก็มี
เจ้าค่ะไม่
ไง
มันก็มีพลาดบ้างเลยของพี่
เจ้าค่ะร้อน ร้อนๆเลยเป่าด้วยนะเจ้าค่ะเป่าหน่อย
ฮะ ร้อนพ่อมันจะเย็นแล้วกินจะขี้แตกหรือเปล่าไม่รู้
เป่า เลย
ฉันฉันไปเถอะ
แง่กินเถอะ
แล้วช้อนก็ไม่มีกูกินยังไงเนี่ยเหรอ
อ้าวโถเอ้ยแม่คุณ
ไปเอาหลอดมาไปเอาหลอดมาดูด
ไปเอาหลอดมัน
อ้าวไม่ต้อง
อ่า
พระมาจากวัดไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าวเฮ้ย
อะไร
อาราธนาศีลเป็นไหม
พอได้
อ้าวมึงไม่ต้องเป็นพระ
เราเป็น อ้าว
ง่ายๆ มึงเชื่อกู มึงไม่ต้อง มึงลงไป
อ๋อขอโทษนะโยม
ไม่เป็นไร
เราเป็นหลายหน้าที่
เพราะมึงมันก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เดี๋ยวเป็นพระได้ เดี๋ยวเป็นคนได้ ขโมยมึงยังเคยเป็นมาแล้วเลย
เอาอย่างเหรอพี่
เอ้ยเอาอาราธนาศีล
ตอนแรกต้องนะโมสามจบใช่ไหม
ตั้งนะโม
สามจบใช่ไหม
สามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ
ขายนี่มักง่ายมากเลย
มายุงใช่ไหม
ไอศิลมายก
มา มายุง
อ่ะ
มายุงมายุง สูงเท่าต้นยาง ไม้หักขวางทาง ตีหัวพระ
ถีบหน้าซะดีไหมเนี่ย
อ้าวมาวัดเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
มาด้วยกันแท้ๆเลย อืมถึงพูดให้ตรวจให้ดี
ครับพ่อหลวงพี่
อ้า
มายงมายง สูงเท่าต้นมาเยง พระมาเอง เขาเรียกว่าพระตะกะ
อ่า
ใช่กูตะกะเอาสักหน่อย
โอ้โหหันไปกินไปได้ยังไงเนี่ย
อ๋อ
ลักษณะจะหิวจริงๆ.